สวัสดีอีกครั้งครับ <laughs> สืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วผมพา ขี่จักรยานขึ้นดอย ผ้าห่มเปียก วันนี้ จะพาขี่ลง ปรากฏว่าที่ผ่านมาคุยว่าโอ้โหเงียบเหงา ดอยนี้ปรากฏว่า วันนี้ คลึกครื้นขนาดเป็นวันพุธนะ เริ่มโดยเจอคุณน้าเอาม้ามาขี่ แล้วก็แยกทางกัน หลังจากเริ่มต้นได้ไม่กี่วินาที ก็ไปคนละทาง ก็คิดว่าจะเงียบๆที่ไหนได้ ขึ้นอีกไปสักแป๊บหนึ่ง เจอรถแวนที่มาจาก มินนิโซตา แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไปต่อไม่ได้ หันหลังกลับ ก็คุยกับคุณพี่ทั้งสองคนนิดนึง แล้วก็ พอเลยจากตรงนั้นไปก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้ว ปรากฏว่า เจอ คุณผู้หญิงท่านนี้ จูงหมาเป็นสิบสิบตัว แล้วก็พอผ่านจุดนี้ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเจอแล้ว พอขึ้นไปถึงบนยอดเขา เจอพี่คนนี้อีก ปรากฏว่าพี่คนนี้กำลังหลงทางดูทาง แผนที่ในมือถือว่าจะไปทางไหนดี <laughs> ปรากฏว่าก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ คลึกครื้นมาก สำหรับผม คอยชมวิดีโอเต็มๆกันครับ
อย่างที่บอกตอนที่เริ่มปั่นนะครับ ก็คืออากาศดีมากฟ้าแจ่มใส อุณหภูมิตอนนี้น่าจะประมาณสัก10 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่า เหมาะสำหรับการขี่จักรยาน สำหรับ ถ้ามีเพื่อนๆนักปั่นจักรยานดูอยู่เนี่ย ก็ ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่านรกอยู่ข้างล่างสวรรค์อยู่ข้างบน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า มันเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งทั้งล่างทั้งบน แต่ว่า ผมถือว่าจุดสูงสุดของภูเขาหรือสูงสุดของเส้นทางเนี่ย เป็นชายแดนระหว่าง สวรรค์กับนรก เป็นชายแดนก็คือหมายถึงว่าถ้าสำหรับผมนะ ก็คือ ปั่นจากข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยคือนรกชัดๆ แต่ว่า หลังจากที่เรา ผ่านพิธีการ ทางตม.ระหว่างสวรรค์กับนรกแล้วเนี่ยพอเราถึง ทีนี้ก็ลงอย่างเดียวลงอย่างเดียวทีนี้ก็สวรรค์ครับ แต่ว่าเป็นสวรรค์ที่ พร้อมที่จะเป็นนรกอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับ ก็ ค่อยไปค่อยๆไปดีกว่าเนาะ